การปลูกเอื้องสายให้กอใหญ่ๆครับวันนี้จะนำเสนอวิธีการปลูกเอื้องสายนะครับอันนี้ที่สีชมพูอันนี้ก็คือเอื้องสายผสมเนสเตอร์ครับซึ่งเป็นเอื้องสายผสมระหว่างเอื้องสายคลั่งสั้น กับเอื้องสายโอโนมานูนะครับอันนี้ก็เป็นสายคลั่งสั้นที่ปลูกไว้กับต้นทุเรียนนะครับก็เป็นไม้ป่าพันธุ์แท้ นะครับทีนี้เราก็มาดูว่าเมื่อเอาไอ้สายคลั่งสั้นเนี่ยนะครับมาผสมกับโอโนมานูแล้วมันก็จะได้เป็นเนสเตอร์แบบนี้นะครับสีจะออก ชมพูม่วงสีสวยมากแล้วมีกลิ่นหอมแล้วถ้าปลูกให้มันใหญ่ๆยาวๆเนี่ยมันรวมๆกันเนี่ยมันก็จะถ้าให้มันแตกกอเองเนี่ยมันจะใช้เวลานานเพราะนั้นเราก็เอาใช้วิธีทางลัดนะครับก็คือเอามารวมกันเอาแต่ละกอเอาสายพันธุ์แต่ละกอมารวมกันในตะกร้าเดียวกันนี่จะทำอย่างไรก็มาดูวิธีกันเลยนะครับว่าเราจะทำแบบไหนอันนี้ก็เป็นสีของเอื้องสายเนสเตอร์นะครับก็สวยงามมากทีเดียวเนี่ยครับนี่วิธีเนี่ยตะกร้าอันนี้ออกดอกแล้วนี่ปลูกมา1ปีแล้วครับนี่เราก็ปลูกไว้ที่สวนแล้วก็ใส่อันนี้ติดกับขอนไม้แล้วก็มาเจาะตะกร้าด้านข้างนะครับรากก็เดินดีทีเดียวนะครับอันนี้ลำต้นของเอื้องสายเนสเตอร์ ก็ กอเป็นพุ่มเป็นพวงดีทีเดียวนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า จะมาปลูกกันละ จะทำอย่างไรดีให้มันสวยงามแต่ถ้าปลูกใส่ตะกร้าแบบนี้เนี่ยไม่ได้เจาะข้างๆเนี่ย ท่านด้านบนเนี่ยพอละสายมันยาวๆแล้วมันจะเกิดการหักเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องเอียงตะกร้านิดหน่อยเพื่อไม่ให้มันหัก ไม่งั้นเวลามันดอกมันน้ำหนักมันจะรับก้านมันจะรับน้ำหนักดอกไม่ไหว มันก็จะเกิดการหักแล้วทำให้มันเฉาแล้วก็ไม่สวยงามนะครับก็มีสายพันธุ์จำหน่ายด้วยนะครับมาดูกันเลยครับแต่ถ้าเป็นโอโน่พันธุ์แท้นะครับก็จะสีอ่อนแบบนี้นะครับก็จะกลิ่นหอมสายยาวแต่นี้ที่พันธุ์ที่ผมใช้นี่ก็คือโอโน่พันธุ์แท้ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เป็นแฟนคลับแฟนกล้วยไม้ อันที่พันธุ์ที่ผมถืออยู่ในมือนี่ก็คือเป็นพันธุ์โอโน่เป็นเอื้องสายโอโน่มานูพันธุ์แท้ครับอันนี้ก็จะออกสีชมพูอ่อนแล้วก็มีกลิ่นหอมมากอันนี้มันเป็นพันธุ์อยู่ในตะกร้าแบบนี้ถ้าอยากให้ตะกร้ามันใหญ่เนี่ยเราจะทำอย่างไรวันนี้จะมาแนะนำวิธีการปลูกเอื้องสายโอโนมานูแล้วก็เอื้องสายเนสเตอร์ผสมเนี่ยนะครับ แล้วก็เอื้องสายอย่างอื่นเป็นต้นสายน้ำผึ้งลาวหรือสายน้ำผึ้งไทยก็ได้ตอนนี้เราจะทำให้มันเป็นตะกร้าใหญ่เลยก็จะมาเรียกว่ามาแนะนำวิธีที่ผมใช้ก็แล้วกันนะครับว่าทำยังไงให้ตะกร้ามันใหญ่ได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ครับวันนี้ก็ได้ผู้ช่วยพระเอกเลมาช่วยนะครับนี่ก็คือตะกร้ากล้วยไม้ขนาดใหญ่นะครับตะกร้าละ20 บาทเรามาตัดข้างๆมันให้เป็นรูก่อนเนี่ยก็ตัดเอาไปเลย ตัดเขาเรียกว่า ไอเดีย ที่จะทำให้มันตะกร้าใหญ่เพราะเอื้องสายพวกนี้เนี่ยนะครับถ้าเราปลูกให้มันห้อยลงมาจากด้านบนเนี่ยบางทีเนี่ยสายมันจะหักเพราะว่าสายมันยาวแล้วมันจะรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วเวลาออกดอกมันก็จะ หนักมากเพราะฉะนั้น เราจะให้มันห้อยออกมาจากตะกร้าโดยที่มันเป็นตัดเป็นรูอย่างนี้เสร็จแล้วตัด3รูด้านอันนี้เราเนี่ยครับนี่อีกด้านหนึ่งทีนี้เราก็เอาพันเนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ยพันธุ์ที่เรามีอยู่เนี่ยอ้าวคุณเล เราจะยัดเข้าไปทั้งตะกร้าก็ได้เลยแต่ว่าทางที่ดีนะดึงมันออกมาเลยไม่ต้องกลัวเขาแต่มันออกรากใหม่ดึงมาออกมาเลยอ่ะเอาดันที่ก้นมันดันที่ก้นมันรากมันจะเกาะกันอยู่นะครับดึงออกมาเลยครับรากอาจจะขาดนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วงนี้หน้าฝนนะเดี๋ยวเราให้ปุ๋ยให้อะไรออกมาก็ มันก็จะรากก็จะเดินดีอ่ะดึงออกมาเลยเป็นแบบนี้นะครับอ้าว ยัดเข้าไปในรูเลยครับยัดเข้าไปในรูเลยอ่ะเรียงต้นให้มันสวยงาม อ่ะเราก็เอามา3ตะกร้า อ่ะเอานี่อีกหนึ่ง นะครับ เนี่ยตะกร้าที่เราขายอยู่เนี่ยนะครับก็ มีหน่อยาวๆแบบนี้เนี่ยนะครับก็ตะกร้าละ200 บาทนะครับก็สิ้นปีนี้ก็มีดอกประมาณ สิ้นธันวาสิ้นฝนเนี่ยมันก็จะทิ้งใบแล้วครับแล้วก็ประมาณมกราก็จะเริ่มฟอร์มดอกกุมภาก็ดอกบานนะ นี่เราก็อาจจะดึงยากหน่อยแต่ว่าเราก็ใช้วิธีอย่างนี้เลยดึงออกมาแต่ถ้า นั่นก็คุณเรเอาตัดก้นมันก็ได้นะแต่ว่าถ้าดึงออกได้ก็ดึง จับตรงขยุ่มตรงรากมันนะครับ รากมันเดินดีทีเดียวเนี่ยดึงออกมาเลยเอาแล้วยัดเข้าไปในรู นะครับถ้าอยากได้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับอ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทีนี้ เราจะใช้อะไรล่ะให้มันเดินดีนะ เริ่มต้นเลยครับอันนี้ออกมาลองถือที่มันก็จะห้อยมาอย่างนี้นะ นี่ก็จะห้อยมาอย่างนี้แล้วเนี่ย แต่ ก็จะเป็นรอบรอบเลยนะครับรอบ คราวนี้วางให้ดียอดมันหัก นี่ขุยมะพร้าวครับอุปกรณ์ที่ใช้ขุยมะพร้าวอย่างนี้ครับก้อนเล็กก้อนใหญ่เอาช่วยกันใส่ลงไปเลยครับนี่ใส่ลงไปเลย เอา มะพร้าวก้อนใหญ่ไปอุดตรงรูไว้ นี่ขุยมะพร้าวถมลงไป แล้วก็ ขี้วัวครับ ขี้วัว ขี้วัวโรยไปข้างบน นะครับ นี่ขี้วัวแห้ง นะขี้วัวแห้งเป็นปุ๋ยอย่างดีพวกเอื้องสายพวกนี้จะชอบขี้วัวนะครับแล้วก็เราอาจจะใช้ออสโมโคส ด้วยก็ได้นะครับ ในปุ๋ยออสโมโคสโรยลงไปปุ๋ยละลายช้า เป็นอันว่าเรียบร้อยนี่เราก็ได้ตะกร้าใหญ่เลยเราก็จะไป ถมไปอีกเนี่ยไม่เป็นไรเราก็ใส่ขี้วัวเพิ่มเดี๋ยวรากมันก็จะมาสานตรงนี้นี่นะครับก็วิธีการปลูกทำให้มันเป็นตะกร้าใหญ่เลยเอาไปแขวนลองแขวนดูสิครับ นะแล้วเวลามันออกดอกมันจะสวยงาม ก็ อันนี้เราใช้3ตะกร้าเล็ก นะครับนี่เป็นแบบนี้ อ้าวได้แล้วนะครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็รดน้ำ ทีนี้ อุปกรณ์อีกอย่างที่เรามาใช้เนี่ย วัสดุเหลือใช้คือนี่ครับหน้ากากพัดลมเนี่ยเราก็เอาลวดที่ห้อยกล้วยไม้เนี่ยนะครับเอามาผูกเข้าเลยนะครับแล้วเราก็จะปลูกเอื้องสายในนี้แล้วล่ะครับ นี่ก็ใช้ ตะกร้าหน้ากากพัดลมเนี่ยแหละครับ อ้าวทำให้มันเท่เลยนะครับ นะก็ได้ตะกร้ากล้วยไม้อีกวิธีหนึ่งเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็รองพื้นมันด้วยนี่เลยครับ รองพื้นมันด้วย ขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวโรยลงไป ขุยมะพร้าวโรยลงไปครับ อันนี้เราจะไว้เพาะไอ้พวกตะเกียงเอื้องสายก็ได้นะครับเอาขุยมะพร้าวโรยลงไปเป็น ขุยมะพร้าวหยาบๆเนี่ยไม่ให้มัน โอเคขุยมะพร้าวโรยลงไปทีนี้เราก็เอาเอื้องสายเนี่ยนะครับอันนี้เราจะได้หลายเอาจากกี่ตะกร้าดีล่ะเอาก็ใส่ลงไปเลยครับเหมือนเดิมเอาออกจากตะกร้า ไม่แนะนำให้เอาออกวางไปทั้งตะกร้าแล้วครับเพราะว่าเอาวางไปเลยครับ วางไปเลยวางมุมวางกลางเนี่ย วางสัก นี่หลายๆหลายๆตะกร้าก็ได้นะ มันจะได้กลายเป็นกอใหญ่ไปเลยไง แล้วเนี่ยพันธุ์มันก็งามดีนะครับเนี่ยอย่าลืมนะครับถ้าอยากได้พันธุ์ก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับกอหนึ่งเนี่ยก็200 บาทครับ รีบนะครับเพราะมีไม่เยอะ มีไม่เยอะ อันนี้ตะกร้านี้เราใช้สัก4กอดีไหมหรือสัก5กอยังได้เลย นี่ วางลงไปวางไปอย่างนี้เลยนี่ วางเราก็จะได้รอบเลยรอบทิศทางนะเอานี่อีกอ่ะ มันก็ สีสันมันก็จะสวยงาม โอโนมานูนะครับเนี่ย สี่ละ สี่เอาอีกเอาอีกนี่เรามันปลูกเราอยากได้ของใหญ่เราอยากได้ตะกร้าใหญ่ไงเพราะว่าปลูกไปทีละตะกร้ากว่ากอมันจะใหญ่นะมันช้าเอาอย่างนี้เลยทางลัดครับทางลัดนะครับ ก็จะทำให้สิ้นปีนี้มันก็ออกดอกแล้วครับ กี่ตะกร้าละมามุมนี้มามุมนี้บ้างนะครับเอาเรียงให้มันอย่างนี้เลยติดกันเลย
ได้หกอัน
ได้6เอาอีกตะกร้านึงเอาได้6อันเลยหน้าพัดกาพัดลมได้6ตะกร้าเลย นะ แล้วถ้าเกิดว่าเอาพันธุ์แท้เอาเนสเตอร์ใส่ลงไปด้วยนี่มันก็จะได้สีที่แตกต่างนะรอบตะกร้ามันก็จะได้สวยความสวยงามเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับได้6ตะกร้าจริงๆ 7-8 ยังได้เลยเนาะเอาว่าเอา6พอแล้วทีนี้ก็นะครับเหมือนเดิมเอาขุยมะพร้าวลงอันนี้ขุยมะพร้าวหยาบนะขุยมะพร้าวหยาบช่วยกันอันนั้นเอาขุยมะพร้าวละเอียด นะครับถมลงไป นะครับเราก็จะได้กอที่มันงดงาม นี่รากมันจะเดินดีมากเลยล่ะเนี่ยมันจะได้ปุ๋ยแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ฮอร์โมนไข่นี่ผมก็ทำฮอร์โมนไข่ไว้เยอะเลยนะครับเนี่ยฮอร์โมนไข่เดี๋ยวให้ดูนะครับกลิ่นหอมจะเอาคุณเลช่วยเปิดกับกระปุกฮอร์โมนไข่นะครับ นี่ครับโอ้นี่ เนี่ยฮอร์โมนไข่นะเอาเป็นว่ากลิ่นหอมฟุ้งเลยก็ต้องเขย่าหน่อยต้องเขย่าหน่อยก่อนใช้อันนี้ก็หมักไว้2 อาทิตย์กว่าแล้วครับอันนี้ใช้ได้แล้ว แล้วก็อันนี้ขุยมะพร้าวโรยลงไปแล้ว โรยทับไปเลยกบเลย แล้วก็โน่นครับขี้วัวนะใช้ขี้วัว โรยลงไป ทั้งขุยมะพร้าวทั้งขี้วัว นี่โรยลงไปทับให้มันหมดเลย นะครับ แล้วก็ให้น้ำเอาโอสโมโคสลงแล้วก็ฉีดฮอร์โมนไข่แล้วก็จะช่วยนี่ เราก็ได้เรียบร้อยเห็นไหมครับเราก็จะได้เอื้องสายที่มันอยู่ในตะกร้าเอา ไม่ต้องถมขนาดนี้พอถมตะกร้ามันพออ่ะโรยปุ๋ยด้วยออสโมโคสด้านบนอ่ะพอครับ เรียบร้อยเอาคุณเลลองเอาขึ้นไปแขวนสิคราวนี้เราจะได้เอื้องสายเห็นไหม โอ้ นี่ นะโชว์หน่อยโชว์หน่อยเห็นไหมนี่รอบล้อมรอบเลยนี่เราใส่มากกว่านี้ก็ได้นะครับเนี่ยเราก็ได้รอบตะกร้าเลยนะครับอันนี้เห็นไหมครับเอาแขวนเลยครับนี่เดี๋ยวปีหน้าเรามาดูดอกกันส่วนอันนี้ก็เป็น ที่ดอกบานอยู่นี้ดอกบานทั้งปีครับบางกอกซันเซ็ตผสมวิลาศนะครับ อันนี้ก็จะมีพันธุ์อันนี้เป็นช้าง นะฮะก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ เรียบร้อยขอบคุณพระเอกมาก นี่เรายังเหลือพันธุ์อยู่นะครับที่ไว้รอจำหน่ายเนี่ยนะครับ กอละ200ครับอันนี้ที่ปลูกไว้แล้วเนี่ย นี่ยาวๆอย่างนี้นะครับเนี่ย ยาวเลยนะไว้เตรียมรอดอกขอบคุณมากนะครับ นี่ครับพอปลูกแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับปลูกให้มันได้ กอใหญ่ๆเลยครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ดูมาจนจบถ้าสนใจติดต่อสายพันธุ์ได้ครับก็มีทั้งโอโน่พันธุ์แท้แล้วก็เนสเตอร์แล้วก็พันธุ์อื่นๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ